เดี๋ยวจะลองซัดดูนะครับ ว่าแบบว่ามันจะสั่นหรือเปล่านะ จุดสี่นะครับ เอาสัก สักสองเกียร์สามเกียร์นะ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Boss Say Racing นะฮะ อ่าก็ตั้งแต่เปลี่ยนชุดสีนะครับ ก็ยังไม่ได้ขับเลยนะครับ อ่าครั้งนี้ก็จะเป็น ขับครั้งแรกนะครับของน้องส้มนะครับผมเนี่ยเรามาขับหน่อย นะฮะแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยนะครับเป็น มุมมองนะครับผม หลังจากเปลี่ยนชุดสีใหม่ก็จะมีแบบว่าชิวเพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่า ตัวก่อนมันจะไม่มีชิวนะครับผมมันจะเป็นตัว ตัวตัวเก่านะตัวไม่มีชิวนะครับตัวนี้ก็จะมีชิวขึ้นมา มันดูแบบว่ามีอะไรขึ้นมาหน่อยนะครับอ่าเป็นไง เฟี้ยวว่า นี่นะครับ น้องส้มของเรา อ่าคลิปนี้ก็จะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับ แต่ว่าขี่ ชิวๆเทส ชุดสีนะครับ ก็สนิททุกจุดนะครับใส่มาก็ โอเคนะครับงานงานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ ยุ่งมากเลยช่วงนี้ ว่าแบบว่ามันจะสั่นหรือเปล่านะจุดสี่นะครับ เอาสัก สักสองเกียร์สามเกียร์นะ ไม่ได้สั่นนะครับก็โอเคนะเวลาแบบเราขี่เร็วๆมันก็ไม่สั่นนะ ได้อยู่นะเพื่อน เนี่ยดูเวลาซัดก็แบบไม่มีเสียง สั่นของชุดสีนะครับ อ่าได้เว้ยได้เว้ย นี่ก็เป็นเวลาสิบโมงนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนกับตอนเช้าๆ อันนี้ก็จัดล้อม่วงเรียบร้อยแล้วครับ กับจุดสีส้มนะครับผม นะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ วันนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากครับมาขี่ ทดลองเทสชุดสีนะครับ ว่ามันจะสั่นหรือเปล่า แล้วก็มาถ่ายให้ดูด้วยนะครับ ว่าตั้งแต่ใส่ชุดสีมายังไม่ได้ลองขับนะครับ ยังไม่ได้ลองถ่ายคลิปลงช่องเลยนะ นี่ ว่ามุมมันจะได้แบบเวลาแบบมีชิวขึ้นมานะฮะ ขี่แบบชิวๆครับ โปรเจกต์ต่อไปก็คิดว่าจะเปลี่ยนพวกปั๊มหน้าครับ เปลี่ยนชุดหน้านะครับผม แล้วก็ จะทำเครื่องแล้ว คิดว่าจะทำเครื่องนะครับ นะใครอยากให้ทำสเต็ปอะไรก็แบบคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะลอง พิจารณาดูนะครับ นะฮะ ก็แต่ว่าชุดหน้าน่าจะใส่พวก ของแท้แล้วนะครับ ถ้ามีเงินนะฮะ ก็แบบช่วยกัน donate ด้วยนะครับ มีอ่า ทรูวอเลต ให้ donate กันด้วยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาขี่แบบว่า ดูมุมมองนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมาถ่ายอีกรอบนึงนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Boss Say Racing ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเค